หลังจากนี้ถามว่าชาร์จได้ยัง ยังไม่ได้ เราต้องรอให้การไฟฟ้าเนี่ยเขามาเปลี่ยนหม้อเราเป็น 30/100 ก่อนนะครับ ครับผมโก้อวยเก่งนะครับ หลังจากที่เราซื้อรถไฟฟ้า Ora Good Cat มาแล้ว สิ่งที่จะต้องทำอย่างหนึ่งก็คือ การติดตั้งที่ชาร์จไฟนะครับ อย่างที่คลิปคราวที่แล้วผมบอกว่ามันมี 3 อย่างที่ต้องทำก็คือ 1 ติดวงจรที่ 2 นะ เมื่อติดวงจรที่ 2 แล้ว จากในคลิปที่แล้วที่ผมทำไป สิ่งขั้นตอนต่อมาก็คือว่าต้องติดตัว Home Charger ซึ่งทางเจ้าของแบรนด์รถเขาจะให้ Wall Charger คุณมา ก็คือขั้นตอนที่ 2 คือต้องติดตั้ง Wall Charger นะครับ ก็คือเอา Wall Charger มาติดก็จะมีคนมาติดให้ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือให้การไฟฟ้ามาสำรวจ Wall Charger กับตัววงจรที่ 2 แล้วก็เปลี่ยนหม้อจาก 15/45 เป็น 30/100 เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าการติดตั้ง Wall Charger ที่บ้านเนี่ยฮะทำยังไงแล้วมีอะไรบ้าง ตอนนี้ทีมเขาก็ติดอยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยวตามไปดูกันไป Great Wall เขาก็ให้มาแถมมา แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาติดให้ทีหลังเนาะตอนนี้เขาวันนี้ที่วันที่เรานัดเนี่ยเขาก็มาติดให้แล้วเนี่ยเขาก็เนี่ยจะเห็นว่าเขาเดินวงจรที่ 2 ไว้ แล้วตอนนี้เขาก็จะมาติด home charger เพื่อรอให้การไฟฟ้าเข้ามาตรวจอีกทีหนึ่งเรื่องระบบ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าติดแล้วจะเป็นยังไงครับคือขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับเขาก็ต่อวงจรที่ 2 กับตัว อุปกรณ์ของ วงจรของ home charger แล้วก็ติด หลังจากติดมาใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จแล้วนี่คือ wall charger นะครับ ของ Great Wall ที่ไว้ชาร์จรถ Ora Good Cat ของเราที่เราซื้อมานะครับ ก็เดี๋ยวดูหน้าตาเป็นไงมาทางนี้นะ นี่ครับ ข้างบนคือแผงวงจรที่ 2 ที่เราติดก่อนหน้านี้ลงมาอันนี้คืออะไรครับช่างตัว
นี่คือตัวกันดูดครับพี่
กันดูดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือคล้ายๆ safety ตัดไฟใช้ตัดไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วอันนี้ก็คือตัว wall charge ไอ้เขามีการ์ดมาให้ปะ
มีครับมี
อ๋อเนี่ยมีการ์ดเขามีการ์ดเราก็ต้องแขวนการ์ดนี่นะครับดูเลยสดๆเราก็ต้องเอาเวลาเราจะชาร์จนะเราก็ต้องเอาการ์ดมาสแกนก่อน
อ่า
ปิดๆเนี่ยนะ ถึงจะชาร์จได้ใช่ไหมฮะโอเคเนี่ยครับก็นี่ถ้าดูสายก็คือแผงวงจรที่ 2 กันไฟดูด แล้วก็คือตัว wall charger แล้วก็หัว wall charger ซึ่งแขวนตรงนี้ หลังจากนี้ถามว่าชาร์จได้ยัง <laughs> ยังไม่ได้ เราต้องรอให้การไฟฟ้าเนี่ยเขามาเปลี่ยนหม้อเราเป็น 30/1/100 ก่อนนะครับ แล้วก็เราถึงจะชาร์จได้ แต่นี้เราก็ต้องติดก่อน มันช่างครับมันเป็นขั้นตอนปกติปะว่าต้องติดอย่างนี้ก่อนแล้วก็คือ
ใช่ครับ ขั้นตอนปกติใช่เพราะว่าเราต้องถ่ายรูปวงจรนี้ไปขอการไฟฟ้า
การไฟฟ้ามาทีหลัง อ๋อต้องถ่ายรูปวงจรนี้ไปขอการไฟฟ้านะครับมันถึงจะได้
ใช่ครับ
อันนี้ครับดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่ไว้ เสียบตรง ตรงนี้ไว้เสียบตรงได้นะครับ ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ การติดตั้งแผงวงจรที่ 2 และ wall charger นะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ